อ๋อ
อันนั้นไม่ได้เหรอ
ได้อยู่
ใจร้ายอ่ะแกนดอไป
กันน้องมากกว่า
ผมขาวได้อยู่ครับ
ผมหาแนะนำเนี่ย
อันนี้เป็นเทน
กบทำเอา
เบนเทนจริง
เหรอ
ใช่
ดูรู้ดูรู้
ที่มันใส่ใน
เบนเทนล่างที่สิบ
พี่ปออะ
หลานชอบมากเลยเบนเทน
พี่ปอเป็นอะไรวะ
ไม่อย่าดูเลย
อยากดู Final
พี่ปอ
ต้องทักว่าเหมือนโดม อย่าเอาพี่ไปเทียบกับพี่โดมเลย
ปอหน้าเหมือน มีคนบอกปอหน้าเหมือนออฟปองศักดิ์
ตลอดเวลา
อืมคล้ายๆพี่ออฟกับพี่รอนรวมกันแต่พอรวมกันแล้วเละเทะ
คล้ายๆพี่รอนมากกว่า
พูดเล่น
อืมอืม
รอน
นี่ก็หน้าแบนไปไหนไม่รู้ แบนเกิ
ดูหน้าเหมือนใครวะ
นักร้องเลิฟอีท
หน้าเหมือนปนัดดา
ที่ที่ร้องเพลง
ปากอ่ะ เหมือนไหม
มีปากเหมือนกัน
เหมือนปนัดดา
เหมือนคนรัก
ไม่อ่ะ
โอ้เหมือนคนรัก
แต่ปนัดดาจะกว่า
เออเหมือนคู่รัก
เออเออใช่
ลูกกูรัก
บอสเหมือนพี่ติ๊กจริงแต่มันไม่ไม่
พี่เก็บ
เหมือน
ไม่รู้จักพี่ติ๊กเจษฎาพร
อะไร
เก็บเก็บทำอย่างนี้นะ
จักชื่อนึกหน้าไม่ออก
เอ๊ะคล้ายๆ
โฆษณา
เหมือนว่ะ
คล้าย
คอลแลบปะ
เอออ๋อใช่ใช่ใช่
รายการดาวค่ะ
ฮะ ดาวอะไรคะ
ที่อะไรที่ขับรถชนแล้วก็อะไรติ๊กอะไรสักอย่างป่ะ
เออเออ
ที่เขาพูดว่าอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
อะไรสีส้มอ่ะ
เขาพูดว่าอะไรนะอะไรพี่ติ๊ก
ก่อนพี่บี้
พี่บอลหันข้างอย่างเงี้ยเหมือนก๊อฟ
ก๊อฟอะไร
ก๊อฟไหม
เหมือนก๊อฟไหมอ่ะ
พี่ก๊อฟเบญจพล
เหมือนไม้ก๊อฟ
งานดูดิหันข้าง
อย่าหันมาใช่ไหม
เหมือนไหมอะ
ไม่ไหน
ไม่ต้องมอง
ไม้ลิงไง
ไม้ลิง
ไม้ไม้ไม้ลิงกับหมานะ
อ้าวก็มีลิงชื่อไม้อ่ะรู้จักเหรอเมื่อก่อน
ตายไปแล้ว
อ้าวเหรอขำกิ้งลิงกับหมาเหรอ
อยู่ลพบุรีอ่ะ
ไอ้ลิงไปขำกิ้งลิงกับหมาอีกวะ
แต่ชอบดูมากเลยนะ
อ้าวก็ลิงมันชื่อไม้ไม่เหรอ
ไม่ใช่ลิงมัน
ฉลาดมากเลย
ญี่ปุ่น
มันชื่อเจมส์กับไอ้นี่ไม่ใช่เหรอปังคุงไอ้บ้า ไม้ไหนวะ
แต่ชอบดูอะฮามาก
แต่ชอบดูเลยนะชื่อเชื่อก็มั่ว
ต้นเก่งมากนะแบบพูดออกมาได้หมดทุกอย่างเลย
ปัง
อันนี้มันไม่จริงเลยทั้งอย่าง
อ้าวรู้แล้วเบาะหน้าเหมือนหมาสีขาวที่เป็นเพื่อนกับปังคุง
พี่ชอบพี่ชอบหมาพันธุ์นั้นมาก
เหมือน
ออกไปอ่ะจะจะจะเลี้ยง
เหมือนอะไร
นี่แต่บอสเหมือนกบจริง
ไม่บัดดี้ไม่เหมือนบัดดี้เหมือนอาร์ฟ
ออกไปจะซื้อหมาพันธุ์เดียวกับเจมส์เขาเรียกอะไรนะ
บัดดี้เหมือนชูก้ามากกว่า
หน้าย่นนะ
เออหมาไหนยน
ปัก
ไม่ใช่ปัก
บอสเหมือนกวาง
บูด็อก
บูด็อกเหรอ
เออใช่เหมือนกวาง
เหมือนกวางใส่เสื้อบริสุทธิ์
ชอบหน้ามัน
อยู่ในป่า
ขอหมาขี้เกียจด้วยไม่ชอบหมา
เหมือนหลายอย่างอย่างเลย
เหมือนเด็ก
ทำปั๊บไม่เหรอที่ตัว
แต่ไม่เหมือนตัวเองนะ
จะเลี้ยงเก้งอะเขาเรียกว่าเก้ง
บูด็อกตัวใหญ่
เขาเลี้ยงได้
ที่บ้านแฟนเลี้ยงสัตว์
อยากเลี้ยงไอ้เนี่ยหมา
และ
ตัวนึงถูกกว่าไม้ตัวสองพันห้า
เก้งเหรอถูกกว่าอีกถูกกว่าหมาอีกนะ
เอออยากเลี้ยงหมา
สี่พันตัวนึงประมาณ แต่เวลาเขาให้เลี้ยงตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้ ให้เลี้ยงตัวผู้
เพราะว่า
เพราะตัวเมียเวลามัน
เลี้ยงตัวเองก่อนสักพัก
มันเป็น
พอเลี้ยงตัวเองได้
เวลามันเป็นไอเนี่ยแบบฤดูผสมพันธุ์แล้วมันก็จะ
อยู่อยู่ได้ทั้งสามเดือน
ไม่รู้ตัวเมีย
ร้อง
แล้วมันก็
ไม่ขอตังค์พ่อแม่
อ๋อจะชนรุนแรงแล้วเรา
แม่ขอ
เราจะ
คนทั่วไปจะแบบ
แต่
ไม่ได้
ให้เลย
ก็จะให้แม่เก็บหมด
พิมพ์ตาย
เพราะไม่มีตังค์ใช้ เขาเคยปฏิญาณไว้ว่าจะให้แม่หมดเลยเงินเดือน
บอกให้แม่ฝากหมดเลย
ให้แม่หมดเลยให้พ่อให้แม่
ให้หมดเลยไหม
เฮ้ยต้น
มันใช่เลย มันมันเป๊ะเลยอ่ะ คือมันภาพเดียวกันเลย คือมันบทออกมาภาพเดียวกันเลยจ้า
เมื่อเช้า
ได้ได้แล้วแล้วมันจะมีเสียงแบบ
พอวนมาถึงเนี่ยปั๊บเอาเลยครับ แบบดอกแรกแบบกินแบบหืมเจอนี่
พูดเหม็นนะตอน
ช่วยนี่ทีเถอะแบบ
แบบวิ่งผ่าน
คือยังวิ่งไม่ถึงรอบอะจากตรงนู้นมาตรงเนี้ยครึ่งรอบแล้วแบบเอาแล้ว เลิกวิ่งเลยอะไปเต้นเลยอะ
แล้วต้นก็กินต่อไป เก่งมาก
แล้วแล้วไอ้เนี่ยมาริโอก็ชอบมาดมต่อ จะอ้วกอ่ะ
ไอ้ปอก็ไปสังเกต
แล้วปอก็ทำไมปอไปดูเหรอ
คือแบบ
แล้วพอพอพอมาริโอไปแล้วปอแบบ
มาริโอมันคนอ่ะ
ก็เหมือนหมา
แล้วปอก็แบบ
ก็ว่ามาริโอมันเหมือนหมาไม่เต็ม
หน้าหน้ามันไม่เหมือนเจนี่นะมาริโอหน้ามันใช่ไหม
ผมก็เลยแบบ
มาริโอหน้ามันดูโง่
หน้าตาอะไรก็ไม่รู้
หน้าแปลก
ทำตัวเหมือนเพี้ยนเพี้ยน วิ่ง
หน้ามันยิ้ม
เจอนี่มันล่าเริงกว่ามาริโอ
เดินสายตูดแรงไปไหนนะ
มันเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มาริโอแต่
ถ้าไม่ผิดมันเป็นพี่น้องกันจริงๆนะ
อยู่เฉยไม่ได้อะวิ่งไปทั่วโคตรอารมณ์เสียเวลาแบบจูงแล้วมันวิ่งไม่ไปอะ
เจอนี่แบบ
ไว้
เจอนี่แบบ
โวยวาย
แขกกว่า
โอ้ยเห็นอยู่
เอาไปแขวน
ตกใจแบบ
คืออยากจะเตะ
เห็นโวยหมาเว้ย
คนว่าอะไรทะเลาะกับหมา
มันควรอ่ะจะวิ่งก็ไม่ได้มันอะไรของมันก็ไม่รู้ จะไปทำไมวะต้องมันก็วิ่งมาจะไปตรงๆไปพาซ่าต้องดึงคอกระตกมานี่
เว้ย
เอาไปผูกเลยครับเอาไปมัดตรงนู้น
ไม่ไหวจ้าผูกจ้า
ว่าน่าสงสารมัน
เดี๋ยวผูกกับไป
ฮะ
ไม่อยากจะผูก
เขาไม่ให้เขาไม่ให้ปล่อยไงก็ผูกซะเลยเดี๋ยวมันตกมันปล่อยมันก็วิ่งไปด้วยมัน
เขาไม่เอามาเลยเห็นไหมมาเดียววันนี้ไม่ได้เอามาเลย
นิวร้องไหววะ
แต่มันน่ารัก
ร้องไหววะ
น่ารัก
มันเล่นดีอะ
คือนี่จะวิ่งนี่นี่ก็วิ่งทางก็ไปด้วยไม่ได้หรอกจ้า
พี่พี่กูบอกว่าเดี๋ยวมาร้องให้ฟังใช่ไหมคะ
พอคุกมันต่อกันแล้วมันแบบ เหนื่อยอ่ะมันแบบต่อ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 สามท่อนอย่างเงี้ย อยู่ด้วยนานนิดไม่ไป จะไม่ยอมไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันอีกนิดเดี๋ยวก็อีก
มาดิเหนื่อยเอามา
กันไหม
ดิ ดิ
รอรอ
ถ้าจะไม่ร้องก็ไม่ได้
เฮ้ยใช่เลยเนี่ย
ทำเป็นโยนก็ไม่ได้เนาะ
เฮ้ยไปกินอะไร
สนุกเนาะ
ไม่ให้เราตัด
เขาจะไปทุ่นเลยอะไรเป็น
บัวลอยถ้าเวฟแล้วมันจะอร่อยนะ
อร่อยบัดดี้กินไหมเดี๋ยวอบให้
มีเสียงไหมปัดแบบ
ใช่เลย ใช่เลยพี่ต้น แบบ
มีย้อนด้วยนะ
เหมือนมากอ่ะ
มีจังหวะดูดเข้าด้วย
ม่วงไหม เราจะเซฟมา
โอ้ย
เม็ดสุดท้าย
อุ้ย
บัดดี้เอาไปอบดิ
โอ้เวฟก็พอ
อบ อบ
ขอบคุณจ้ะ
อะไร
ตอนนี้ไม่ได้กินข้าว
ผู้กบอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
กินเปล่า ไม่หมด
เฮ้ย
เยอะมากอ่ะ
ผู้กบไปแล้วเหรอ
เข้าตู้เย็นเลยยังค่ะสอนอยู่
สอนสันอยู่
เข้าตู้เย็นแล้วก็ต้องทิ้งเพราะมันไม่เป็นไอซิ่งแล้ว
แล้วเข้าตู้ฟรีซตรงนู้นนะคะ
ขังเปิด
พี่พี่ต้องเอาไปอบใหม่ให้มันละลายให้หมดเลยก็
เออเอามาดิ
แช่ใหม่ เป็นแบบนี้
เคยดูพวกหนังเกาหลีอะครูเวลาพระเอกเรียกนาง
เดี๋ยวสิวขึ้นอีกเห็นจิ้ม
พระเอกเรียกนางเอก
ขึ้นตลอด
พระเอกเรียกนางเอกอย่างเงี้ยแล้วพระเอกสมมตินางเอกนั่งข้างหลังใช่ไหมคะ นิว มาดิ นิว เร็ว เร็วดิ อย่างเงี้ย
อุ้ยเล็บว่าทำไมสิว
มันจะแบบ
เล็บจิก
มันจะแบบอย่างเงี้ยพระเอกเรียกนางเอกเลยหันมา อย่างเงี้ยมันจะน่ารักไปพอดี
เกมชอบดูหนังเกาหลีแล้วมันก็แบบเพ้อตามหนัง
หนัง
ชอบเพ้อ มาก
อยากให้ประเทศไทยแบบซื้อฟู
ลองดิ
ซื้อฟูเฮามาทำแล้วนี่จะไปเล่น
เฮ้ยหมูหัน
แรง
ต้น
เฮ้ย
นิวเอามาดิ
เดี๋ยวนี้ต้นแรงนะเดี๋ยวนี้ต้นแรงนะ
โอเควันนี้คุณพอคุยกันได้
เขาจะไม่ห้ามกันแล้ว
เดินมุมที่
เอาไป
เอามาเอาเหงือกมา
ที่มาพูดอะไรออกมา
นิวเร็ว
ไม่รู้เลยอ่ะ
ขอแบบฉบับเร็วนิดนึง
คุยกันบนโต๊ะ ก็คุยกันเรื่อง
โอ้ย
เฮ้ย
ถ้าพี่ต้นพูดจะเอาไปแปะนะ
ครูพวกนี้เล่นโสโครกอ่ะโอ๊ย ดูมัน
ไม่ฟังนิวอยู่คนเดียว
อร่อย
มัน
สองท่อนสุดท้าย
ปั๊มกินข้าว
วิลา
อร่อยมาก
มาก
อันนี้อร่อย
พี่ดูตานุ้ยอร่อยมาก
ไก่
คือมันอร่อยจนแบบเรา
ต่อมันมีเนื้อด้วยนะ
โอ๊ยเหนียวจริงเหรอ
อันนี้
อยากกิน
อันนู้นอ่ะไม่ใช่ใช่ปะ
เป็ด
ห่อหมกโห้ยของโปรดทั้งนั้นเลย
อร่อยอะ
I got all my life to live.
ถ้าเขากินแบบนี้
มาเด็กเมา
I will survive.
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
บัดดี้ถือไหวไหม
ถือคาถาเลย
ไปครับ
ขี่ม้าความยาว
แกนดาว
นิสัยไม่ดีหยุด
ชอบเล่นเกมเดอะลอด
บอสบอสบอสเทใส่ช้อนคุณหน่อย
พวกกบเหมือนเด็ก
คำเดียวไม่ต้องไม่ต้องนะคะเอาคำเดียว
มีอีกเอาป่ะครับ
ไม่เอาค่ะตาตักใส่ช้อน
อ๋อตักใส่ช้อน
เออเพราะว่า
ดี้
ให้เขาช้อนเรามันโดนน้ำตาแล้วเนอะ
เรื่องเรือหลอดมันเป็นฮีโร่ไม่ได้ต้องเป็นทหารก่อน
เคยเล่น Middle Earth ป่ะ The Lord Middle Earth อะ
เฮ้ยมันแปลงร่างจากสี่เหลี่ยมใช่ปะ
อ๋อเล่นในเพย์
มันกลมๆใช่ไหมอ๋อ
แล้วก็เล่น The Lord ไอเนี้ยด้วยที่มันเล่นตีละตัวแล้วก็เป็นเล่นใน Middle Earth อะมันกว่าที่มันเล่นแบบเป็นกองทัพอะ
ข้าวหมกไส้อะไรอ่ะ
เยอะมากแล้วเนี่ย
ปลาค่ะไม่เป็นปลา
เหมือนในหนัง
ปลา
ก่อนเข้ากันเข้าแบบคนละเรื่อง
เดี๋ยวก็สวย
อร่อยค่ะไม่เผ็ดเลยค่ะ
ต้น
บอกว่าออกไปมันจะลดความอ้วน
ไม่ใช่เพิ่มเลย
นิวไม่เกี่ยวด้วย
แต่ที่มีนแบบมาวันนั้นนะ
เดี๋ยวจะมาโกรธนิวไม่เกี่ยวแล้วนะ
มัสมั่นแกะ
ไม่ต้องอะไรนี่ป่ะ
มีหอม
เฮ้ยเก็บขึ้นนะนิ้ว
อะไรคะ
บีบจิ๋วสิ
มันแสดงฝันใจเอิร์ธ
พี่คะบอกได้ไหมว่าเราสอนหรือไม่สอน
มันเหมือนมาก
ฝันจ๋าสอนสอนกรีนก็เจอกันอ่ะก็เจอกันก็เจอกันก็คุยกัน
อ๋อแล้วก็ว่าเอาไงอะไรเงี้ย
พวกนั้นรุ่นใหญ่
คล้าย Left four Dead อะแต่มัน
น้องก็ถามว่าเราได้ไปสอนเขานอกรอบหรือเปล่า
มันไม่อยู่จะไปสอนไงอ่ะ
อืมก็เจอตอนซาว
ครับตอนเช้าก็มา
ทำไมถึงได้เจออะยังไม่มีมาร้อง
ดิ
ไม่มีมีเหรอ
ตอนมีฝันจ๋า
ตอนมีนนะคะมีน
อ๋อเจอสิ
ก็มีคุยกัน
ไม่คุยกันแล้วเขาจะขึ้นไปร้องกันยังไงล่ะ
แต่แต่แต่มีนแบบวู้อย่างนี้ได้เลยงงมากเลยครูกบบอกว่าน่าจะร้องอย่างนี้ในบ้าน
ตอนตอนซ้อม
เมื่อกี้อะไร
ยอด
เฮดโทน
เฮดโทนโฟกัสกับโฟกัส
มันใหญ่
มีเหาไหม
ไม่เอาด้วยผมบัดดี้มันยาวแล้วเห็นไหมจะตัดหน้ามาให้
บอสลองหันไปตบมันนะทีนี้ไปแล้วหนา
มันหมา
สามคนนั้นร้องเก่งสามคนเลยนี่จีนจีนพ่อแพร
กูกินห่อหมกดีกว่ากูชอบมาก
ดีค่ะมีคนเอ็นดูเนาะ
สามอันเลย ทะเล
หัวเราะว่าจะไปแล้ว
สมมติถ้าเกมเป็นคนดูอยู่อะแล้วมีเนี่ยสมมติเกมไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วมีแค่เห็นหกคนนิวนี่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 แล้วก็ปังเกมจะหมดไหม
ถามอะไร
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกไม่บอกพี่
โหวตให้ทุกคน
ร้องแล้วหนีดิ
นี่จะบอกให้ทุกคนยังไว้ต้นคนเดียว
เฮ้ย
พูดถูก
เฮ้ย
เฮ้ยเย่ เย่
เย้
เฮ้ยเย่
ได้แล้ว
พี่ต้นไหวไหมถามจริง
พูด
ถ้าเกฟมีสี่บาทจะโหวตให้ใคร
คืออันหลังมันแบบมันจะต่อ
ไม่โหวตให้ใครเลยเก็บ
เก็บไว้กิน
แต่มีท่อนไม่ต้องร้องนี่
อีกบาทหนึ่งได้ปูไทยอะ
ไปซื้อ
ก่อนเข้า
อีกหนึ่งบาทซื้อปูไทยได้
ได้จริงเหรอ
ใช่หนึ่งบาท
ไอเนี่ย
ปูไทยห้าบาท
อี
แอร์
อีใช่เหรอ
ดูมันเล่นดิโสมาก
ร้านเบอร์รี่
ไหนขอดูดิขอดูดิ
แต่ว่ามันเหมือนมากเลยมันมันมีแบบว่า มีขนขนเหมือนแบบเหมือนที่ตัวปลาทองเลย
แอนดาว
แต่ดิเดี๋ยว
เออ มันเหมือนมากอ่ะ
เราหรอ
มันเหมือนมันหลุดออกมาแบบ
อุ้ย
แล้วมันเหมือนนิ่ม
พอพอ
ดูดิเวลามันเลือดกระจายอ่ะ
พอพอเลยอะไรกันเนี่ย
คุณนุ้ยอ่ะ
แรง
คุณนุ้ยซน
บัดดี้เคยไว้ผมยาวเท่านี้ป่ะ
ตัวสองแสนนะเดี๋ยวเถอะ
แล้วผมข้างหน้าบัดดี้จะไว้
ก็ว่า
ปิดหน้าให้หมด
หลักหมื่นก็แพงแล้วนะ
แกลองนึก
พันยังแพงเลย
เอาผมพี่ไปไว้บนหัวไอ้ต้นกับผมไอ้ต้นไว้บนหัวพี่อะเอาแกว่าเอาอะไร
เคยเห็นเคยเคยเคยเห็นน้ำแข็งผมสั้นแล้ว
เหรอครับเคยเห็นได้ไงครู
เห็นในรูป
โอ้
มีด้วยเหรอ
หน้าหน้าอย่างกับมันแกะ
เห็นที่ไหนเหรอ
เห็นในเน็ต
จริงเหรอ
ตลกมากเลย
ครูห้ามพูดกัน
ถึงบ้าน
อ๋อ ตอนชุดนักเรียนนะครับหน้าเมียชัดเลยขอโทษเขาทุกคนรูปนั้นสบายดีมากจ้าตัดทรงเกณฑ์หน้าม้าจ้าจบข่าวจ้า
คือแบบว่า
โอ้ย
ดีแล้วค่ะอันนี้ดีแล้วค่ะ
คือเขาเห็นกันทั่วประเทศนะครับ
ไม่ค่ะไม่มีใครเข้าไปดูเลย
มีครู
เออไม่มีใครเข้าไปดูเลย มีใครคอมเมนต์บ้าง
มีวิวแค่คนเดียวครูก็เลยไปคอมเมนต์บ้าง
คอมเมนต์ว่า
เป็นรูปตัวทีสองตัวร้องไห้แรง
ครูเห็นได้ไหน
ต้องแกล้งเยอะๆนะ
เอามาจากไหนเนี่ย
เท่าที่มีโอกาส
โทรศัพท์ใครนะ
เกรซต้นปอ
โอ้โห
ใส่บัตรแท็ก
ต้นปอดีนะพี่นิวต้น
ไม่รู้
เดี๋ยวนี้นิวกับพี่ต้นสวีทมากแล้ว
อ๋อแล้วพี่สวีท
เปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
เกี่ยวเลย
ซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อย
จะมีท่อนจบใหม่หรือเปล่า
โอ๊ย
เอ้ยมือถืออยู่ไหนวะ
เอ๊ะหนูอยากเจอ
นี่จะเฮ้ยขึ้นมา